Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Bloxth ฉลองด้วยการจัด flash sale แบบคุ้มๆ ลดราคามินิเกมที่มี unit สุด rare เป็นของรางวัล ถ้าใครอยากได้ของขวัญปีใหม่ที่คุ้มๆแบบนี้ก็มาจัดกันเลยที่ Bloxth มีใครกำลังติด map นี้เหมือนผมบ้าง Skibidi Tower Defense มันเป็นเกมที่สนุกพอๆกับ Toilet Tower Defense เลย แล้ว map นี้มีฮีโร่ให้เราเลือกสุ่มเยอะมากๆ คือผมไม่รู้จะสุ่มยังไงแล้ว ผมสุ่มจนเงินหมด จนเงินเหลือแค่ 175 เนี่ย เงินไม่พอเลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้รหัสคุ้มๆ เอามาไว้เล่น Skibidi Tower Defense แนะนำที่นี่เลย Bloxth มีรหัสที่มีฮีโร่ rare ๆขายในราคาที่ถูกมากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Bloxth แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะปรากฏที่อันแรกเลยนะ อันนี้นะฮะ กดเข้าไปได้เลย bloxth.com พอเราเข้ามาแล้วเว็บ Bloxth ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะมีบริการต่างๆ มากมายเลย แต่ว่าวันนี้เราจะไปซื้อรหัส Skibidi Tower Defense นะ ผมจะเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ นี่เลย หัวข้อบริการจำหน่าย ID Roblox ก็จะมีแม้กระทั่ง Blox Fruits Level Max Blox Fruits ผลโหดๆก็มีนะทุกคน หรือไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ที่มีเงินเยอะๆในตัวอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาจัดรหัส Skibidi Tower Defense นะครับ กดที่อันแรกตรงนี้เลยนะ ซึ่งในรหัสที่เราซื้อเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย random เงินจำนวน 30,000ถึง40,000 coin และยังมีฮีโร่ตัวโหดๆสุ่มเข้ามาในรหัสของเราอีกด้วย แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะได้ตัวโหดสักแค่ไหน มาครับก่อนที่เราจะไปซื้อเราต้องไปเติมเงินกันก่อนนะ กดที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะ กดที่คำว่าเติมเงินเลย ผมจะเลือกนี่เลยนะครับเป็น True Wallet Gift นะ เพราะว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมศูนย์นะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆสะดวกอย่างอื่นเนี่ยก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Wallet พร้อม Pay หรือพร้อม Pay QR แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมันจะเสียเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแนะนำเป็น True Wallet Gift นะทุกคน พอเราเติมเรียบร้อยแล้วเราก็มากดซื้อได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆชำระเงินไปแล้วนะครับให้มากดที่การแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ธุรกรรมนะ ID จะมีอยู่ตรงนี้นะทุกคน หรือว่าถ้าใครไม่ได้ ID นะครับให้แจ้งไปที่ทางแอดมินที่ Messenger ได้เลย แล้วนี่ก็คือรหัสที่ผมได้มาเมื่อกี้ในราคาเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นเองทุกคน ได้ coin มาจำนวน 30,000 coin อ่ะคือเยอะมากๆ คือเราไม่รู้ว่าเล่นนานเท่าไหร่และที่สำคัญมี unit โหดๆมาเพียบเลยมี Upgrade Titan Drillman ตัวนี้ด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าหายากสุดๆอันนี้เป็นตัวเงินนะครับ Scientist Cameraman แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือ Pencil Man นะทุกคน ซึ่งใน Toilet Tower Defense ยังไม่มีนะครับผม และที่สำคัญเจ้า Titan Drillman น่ะมันมีขายใน store นะทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู เออนี่นะครับผม 599 Robux เลยนะ คือได้มาในราคา 99 บาท บอกเลยว่าโคตรคุ้ม แค่เซตนี้เซตเดียวผมเล่นได้แบบชิวๆ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แล้วผมก็ผ่านโหมดยากได้แบบชิวๆ ได้เงินมา 2,600 coin โอ้โห อย่างเยอะ แล้วที่ Bloxth ยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเติม Robux ราคาถูก จำหน่าย ID ไก่ตันหรือ ID เทพ แล้วบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ อีกด้วย อย่าลืมมาเจอกันที่ Bloxth นะครับ